สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า วันนี้นกทำเมนู ทอดปลาดุกทอดไก่กินค่ะ ไปชมวิธีทำของนกเลยค่ะ ทอดไก่ทอดปลาดุกอร่อยๆค่ะ ทอดแบบสูตรบ้านนอกบ้านนอกเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า วันนี้ทำเมนูง่ายๆค่ะ ทอดปลาดุกแบบแว่นๆอย่างนี้เลยค่ะ วันนี้นกได้ปลาดุกมาค่ะ นกจะทำเมนูง่ายๆกิน ทอดปลาดุกไว้กินค่ะ ทำแบบเป็นแว่นๆแบบนี้เลย อ๋อ นกมีไก่ด้วยค่ะ จะทอดไก่ด้วย หมักใส่กันเลย ทอดไว้กิน ได้ อกไก่มา เนื้อไก่ มีไก่ มีปลาดุก ทำไว้กินค่ะ นกหมักง่ายๆนะคะ ทำแบบบ้านนอกบ้านนอกค่ะ ใส่แค่เกลือ รสดี ชูรส หมักแบบบ้านนอกนะคะ นกทำแบบบ้านนอก นกไม่ชอบน้ำตาลค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าใส่กัน ทำแบบเร่งด่วน แล้วก็นำไปทอดแค่นั้นค่ะ ถ้าบ้านเราก็จะย่างไก่เนาะ แต่ห้องนกมันไม่สะดวกไง นกจะทอดเอา แค่นี้ปรุงง่ายๆแบบเนี้ย นกชอบแบบเนี้ย หมักใส่แค่เกลือ ชูรสรสดีก็อร่อยแล้ว แล้วเราก็นำไปทอดแค่นั้นค่ะ เนี่ยปลาดุกแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ย ทำเป็นแดดเดียวก็ได้นะเนี่ย เอามาหมักหมักหมักแล้วไปไปตากแดดหนึ่งแล้วมาทอดอร่อยเนี่ย ปลาดุกตัวใหญ่ๆ นี่แหละค่ะ ทิ้งไว้สักพัก หมักเสร็จแล้วค่ะ เตรียมนำไปทอดค่ะ ทอดปลาดุกทอดไก่ เมนูง่ายๆค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว เอาปลาดุกลงค่ะ ทอดปลาดุกกิน ทอดปลาดุกแล้วเหลือไก่ค่ะ ไก่จะทอดทีหลัง ทำสอง ชนิดเลยวันนี้ ส่วนเนื้ออกมัน ทอดปลาดุกก่อนก็ ทอดไก่ตามหลังค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ให้เขาข้างล่าง เกรียมๆก่อนค่ะ รอให้เขาเกรียมๆก่อนค่ะ เราค่อยกลับค่ะ จะได้ไม่เละ แต่ปุ๊กปิ๊กปิ๊ก ให้เขาเกรียมๆค่อยกลับเขาค่ะ จะได้ไม่เละ อืมเห็นไหม ทอดปลาดุก ไว้กิน ทอดปลาดุกค่ะ สีสันเริ่มน่าทานแล้ว รอให้เขาเกรียมๆหน่อยแล้วรอค่อยกลับค่ะ มันจะได้ไม่ติดกระทะ ลงไปทอดต่อค่ะ ไก่ก็เริ่มเหลืองสวยแล้วค่ะ ทอดส่วนเนื้อเนื้อเลย อืมขาวจั๊วะ ทอดไก่ ไม่ใส่แป้ง ทำแบบบ้านนอกบ้านนอกไม่ใส่แป้งค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะ อีกแป๊บหนึ่งสุก เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ทอดเสร็จแล้วค่ะ ปลาดุก ปลาดุกทอดแล้วมันก็จะสีอย่างนี้ค่ะ สีธรรมชาติ ไก่อบ ส่วนอกมาทอด ไม่ใส่แป้งค่ะ ทอดแบบ หมักแบบบ้านนอกบ้านนอกเราเลยค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า อร่อยมากเลย ใส่แค่เกลือ ผงนัวก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่คาวด้วย อร่อยมากเลย นี่หนัง อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลย กินกับข้าวสวยเข้ากันเข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า น้องมีผัดกะเพราด้วย ผัดกะเพราเครื่องใน ไข่ต้ม กินไม่หมดหรอกค่ะ มาถ่ายคลิปให้ดูน่าดูค่ะ ปลาดุกหรือไก่เนี่ย นกก็จะจัดใส่กล่อง ปิดฝาเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ กินไม่หมด ไว้กินวันหลัง มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ไก่เนี่ย ส่วนน่องมันมาทอด อร่อยนะคะ เล็บมือแม่ค้าก็ไม่สวย เล็บมือแม่แม่ค้าไม่สวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อร่อยนะคะ หมักง่ายๆ ทำแบบบ้านนอกเรา นี่ก็ผัดกะเพราเครื่องในค่ะ มารับประทานกันเลยค่ะ เมนูง่ายๆ สไตล์เอี้ยงโหม่งจ้า แซ่บแซ่บพี่น้อง เจริญอาหาร มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน ผัดกะเพรา กินคนเดียวเช่นเคยค่ะ อยู่คนเดียวก็กินคนเดียว ทอดปลาดุกค่ะ อร่อยค่ะ ทอดปลาดุก อร่อยกรอบ อร่อยมาก มาเด้อมากินข้าวนำข่อย สุผู้สุคน เมนูอร่อย ไก่ อร่อยมาก อืม อยู่คนเดียว ทำอะไรง่ายๆ กินก็กินง่ายๆ อืม หอม อร่อย กินโซ่จักหน่อยพี่น้อง เพราะให้คลิปมันยาว อันนี้แจ่วนะเนี่ย แจ่ว แจ่วพริกป่น อร่อยมากเลยอะ ไก่อร่อยมาก อืม อืม ผัดกะเพราไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ อืม อร่อยมากเลย พี่ๆเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้นกฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ คลิปนี้นกฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดเลิฟกดไลค์กดแชร์กดซับให้นกด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ทอดปลาดุกทอดไก่ สูตรใส่แค่เกลือค่ะ ผัดกะเพราก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า นกขอบคุณมากนะคะ อืม นี่ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแปแล้วค่ะ กินไม่หมด จัดใส่กล่อง ปิดฝาเข้าตู้เย็นค่ะ อร่อยมากๆ เมนูเนี้ย ถูกปากมากเลยค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ <laughs> เอาเข้าตู้เย็นไว้